อิหร่านอัดงบกลาโหม 200% พร้อมลุยศึกสหรัฐอิสราเอล 10 ปี วันที่ 16 กรกฎาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก เพนตากอนหูผึ่งทันทีเลย เมื่ออิหร่านประกาศพร้อมสู้ศึกกับสหรัฐและอิสราเอลต่อเนื่องนับ 10 ปี หลังจากที่รัฐสภาอิหร่านผ่านกฎหมายเพิ่มงบประมาณกลาโหมถึง 200% อัดฉีดกองทัพแบบเต็มสูบค่ะ เตรียมรับศึกอิสราเอลสหรัฐ ประธานเสนาธิการทหารอิหร่านออกมายืนยันชัด มีเสบียงยุทโธปกรณ์เพียงพอที่จะสู้ในสงครามยืดเยื้อ มาดูกันนะคะ ความเคลื่อนไหวทางการเมืองการทหารของอิหร่านล่าสุดเป็นอย่างไร ล่าสุด อิหร่านได้ประกาศจุดยืนเพื่อเตรียมพร้อมทำสงครามต่อเนื่อง เป็นระยะเวลานานได้ถึง 10 ปี หลังจากสภาความมั่นคงและนโยบายต่างประเทศแห่งชาติรับรองร่างพระราชบัญญัติขยายงบประมาณและสมรรถนะทางการทหารอย่างเป็นทางการแล้ว เป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นหลังมีการหยุดยิงชั่วคราวในสงคราม 12 วัน ระหว่างสหรัฐอิสราเอลกับอิหร่านในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา นอกจากนี้กฎหมายยังกำหนดให้องค์กรแผนและงบประมาณของอิหร่านต้องจัดงบประมาณด้านกลาโหมประจำปีทั้งหมดที่ได้รับอนุมัติจากสภาความมั่นคงแห่งชาติสูงสุด คือห้ามอิดออด ห้ามยืด ต้องทันที ธนาคารกลางอิหร่านก็ต้องมีหน้าที่ในการจัดหาเงินทุนสำหรับโครงการสำคัญของกระทรวงกลาโหมแบบเร่งด่วน ไม่ใช่รอเวลาตามเวลาปกตินะคะ ใช้ทั้งแหล่งเงินทุนที่ไม่ถูกบล็อกและแหล่งเงินทุนที่มีอยู่ อิหร่านเนี่ยถูกคว่ำบาตรและยึดทรัพย์นะคะ ด้านประธานเสนาธิการกองทัพปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่านนะคะ คือนายพลนะคะ นายพลโมฮัมหมัดเรซา อัชดิอานี ประกาศทางโทรทัศน์แห่งชาติเลย บอกว่าอิหร่านมีเสบียงและยุทโธปกรณ์เพียงพอที่จะทำสงครามกับศัตรูได้ถึง 10 ปี หากจำเป็น การประกาศนี้เกิดขึ้นเกือบจะทันทีที่รัฐสภาผ่านกฎหมายขยายขีดความสามารถของกองทัพและเพิ่มงบประมาณป้องกันประเทศเป็น 46,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เท่ากับเพิ่มขึ้น 200% เลยค่ะ ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว อาชติอานีชี้แจงว่าอิหร่านได้รับความเสียหายด้านยุทโธปกรณ์ในระดับต่ำจากการสู้รบกับเหตุปะทะรอบล่าสุดในสงคราม 12 วัน และยังย้ำอีกว่าปัจจัยสำคัญแห่งชัยชนะของสงครามในอนาคตก็คือขวัญกำลังใจของกองทัพและขวัญกำลังใจของประชาชน เขาระบุว่าขวัญกำลังใจ คือ3 ใน 4 ของชัยชนะ กองทัพอิหร่านนั้นมีประสบการณ์สูง ได้รับการฝึกฝนและติดอาวุธที่ทันสมัยใหม่ พร้อมมีขวัญกำลังใจอย่างสูง ขณะที่ฝ่ายตรงข้ามอาจมีอาวุธจำนวนมาก แต่ไร้ซึ่งความมุ่งมั่นที่ชัดเจน สถานการณ์โดยรวมนะคะ ส่งสัญญาณชัดถึงความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลและอิหร่าน มีแต่จะสูงขึ้น ไม่มีวี่แววว่าจะลดลงเลย เงื่อนไขอะไรที่อธิบายสิ่งนี้มีอยู่ 4 ประเด็นนะคะ ประการแรก อิหร่านและอิสราเอลต่างตอนนี้กำลังเพิ่มกำลังทหาร เพิ่มอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างรวดเร็ว แน่นอนอิสราเอลก็พึ่งสหรัฐเป็นหลัก รวมทั้งจากนาโต มีการส่งอาวุธ ส่งบินรบ ส่งขีปนาวุธและระเบิดร้ายแรง เพียบต่อเนื่องกันเลย หลังจากประกาศหยุดยิงชั่วคราว ในฝ่ายอิหร่านก็ติดต่อกับพันธมิตรยุทธศาสตร์นะคะ ทั้งจีนและรัสเซีย ติดอาวุธ ติดเครื่องบินรบนายทัพฟ้า ทัพบก ทัพเรือ เพียบของตัวเองก็มี และก็จัดซื้อจัดหาจากพันธมิตรด้วย ตัวตึงทั้งนั้น ฉะนั้นยากหรอกค่ะ เตรียมกันขนาดนี้ไม่รบกันมันก็ใช่ที่แล้วแหละ ประการที่2สถานะโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน สหรัฐและอิสราเอลยังคงขู่เข็นให้อิหร่านยกเลิกโครงการนิวเคลียร์ทั้งหมด ไม่ว่าจะโดยสันติโดยพาณิชย์หรืออะไรก็ตาม ถ้าจะมีต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของสหรัฐและพวก สหรัฐอ้างอีกว่าซาอุดิอาระเบียและกลุ่มอาหรับเอาด้วย ซึ่งจริงหรือไม่ก็ไม่มีใครรู้ แต่อิหร่านไม่รับมุกนี้ นี่จึงเป็นคำตอบตายที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ มติทั้งสภาอิหร่าน ทั้งกองทัพ และผู้นำทุกสาขาปฏิเสธข้อเรียกร้องของสหรัฐและอิสราเอลอย่างเด็ดเดี่ยว ประธานสภาอิหร่านถึงกับเคยกล่าวคำแรงกลางสภาเลยนะคะ ไปตายซะสหรัฐอิสราเอล พร้อมเสียงปรบมือชัยโยโห่ร้องก้องสภา เป็นการสนับสนุนอย่างเป็นเอกฉันท์ค่อนข้างชัด ประการที่ 3 ทรัมป์และเนทันยาฮูมีความเห็นตรงกันนะคะ ไม่อนุญาตให้อิหร่านมีนิวเคลียร์ทุกประเภท อิหร่านถามกลับ อิหร่านจะมีอะไรต้องขออนุญาตใครหรือ ดังนั้นพูดกันไม่รู้เรื่องก็ลุยกันลูกเดียวแหละค่ะ ประการที่ 4 พันธมิตรต่อต้านแข็งแกร่งและขยายบทบาททางทหารไม่หยุดนิ่งเลย การต่อสู้ในปาเลสไตน์ เยเมน เลบานอน ยังไม่จบค่ะ ไม่ได้จบหรือยุติตามความคาดหวังของสหรัฐและอิสราเอลแม้แต่น้อย เงียบ แต่ภายใต้ความเงียบ มีความคุกรุ่น ชัดเจน ดังนั้นตามความเห็นของสหรัฐและอิสราเอลก็เป็นไปตามความเห็นที่ประธานมอสซาดเคยให้สัมภาษณ์สื่อไว้ ว่าจะต้องกำจัดอิหร่าน กำจัดอิหร่านได้ พันธมิตรต่อต้านจะดับสูญไปเอง เพราะเขาเชื่อว่าเป็นกลุ่มตัวแทนของอิหร่าน ก็เหมือนกับที่ตะวันตกหรือสหรัฐใช้ยูเครนเป็นตัวแทนผลประโยชน์ไปรบกับรัสเซีย ทางฝั่งมอสซาด CIA ต่างเชื่อว่าพันธมิตรแนวร่วมต่อต้านทุกประเทศที่ต่อสู้กับอิสราเอลอยู่นี้อยู่ภายใต้การกำกับของอิหร่าน ไม่ว่าอิหร่านจะปฏิเสธอย่างไรนะคะ อิสราเอลและสหรัฐก็ไม่เชื่อ ทั้งหมดนี้จึงยืนยันถึงเงื่อนไขสงครามระหว่างสหรัฐและอิสราเอลกับอิหร่าน มันยังคงอยู่ เพียงแต่รอจังหวะเวลาที่สุกงอมและเหมาะสมเท่านั้น ว่าใครจะกดปุ่มระเบิดศึกก่อนกัน